สวัสดีครับ ผมบอล Inside Interior The Series EP นี้ผมพามาอยู่ที่บ้าน SCG Heim นะครับ บ้านนี้ลูกค้าปลูกบนเนื้อที่ของตัวเอง แล้วก็ให้ทาง SCG ดูแลทั้งเรื่องงานโครงสร้าง งานระบบ แล้วก็งานภายนอกทั้งหมด ส่วนงานภายในเนี่ยลูกค้าให้ผมเป็นคนดูแลนะครับ ข้างในตอนนี้ก็ประมาณสัก 50% ละ งานตู้งานอะไรก็มาลงครบหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในกันนะครับ ว่างานดีไซน์แล้วก็รูปแบบหน้าตาเป็นยังไง ตามผมไปชมใน EP นี้กันนะครับ ผมพามาชมภายในบ้านนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้าน 2 ชั้น พื้นที่ประมาณ 350 ตารางเมตรนะครับ คอนเซปต์นะครับที่ลูกค้าให้ผมก็จะเป็นโมเดิร์นคลาสสิกนะครับ โทนสีขาวเทาดำนะครับ แล้วก็จะมีเบรกด้วยงานไม้นะครับ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าหลักนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นคนละ step กันนะครับ ตรงนี้ก็เผื่อเอาไว้แบบถอดรองเท้าเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานพื้นหินอ่อนนะครับ ซึ่งผมจะเอามาลงภายหลัง แล้วก็เมื่อเราเข้ามาเนี่ยตรงด้านขวามือก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้า แล้วก็จะเป็นที่นั่งใส่รองเท้าตรงนี้นะครับ โซนนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นโซนห้องรับแขกนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของทีวี แล้วก็หลังโซฟานะครับ อย่างที่ผมบอกงานนี้นะครับลูกค้าต้องการเป็นโมเดิร์นคลาสสิกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมีเล่นคิ้วนะครับ คิ้ว 2 ชั้น 3 ชั้นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังโซฟาที่เราสามารถเล่นอะไรได้นะครับ ก็คือเป็นงานคิ้วแล้วก็จะมีไฟสองข้าง ตรงกลางเนี่ยถ้าเราจะติดเป็นรูปตรงกลางก็ได้ หรือจะเป็นโล่งๆก็ได้นะครับ โซฟาก็จะวางอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เมื่อเรานั่งโซฟาก็จะหันไปมองทีวีตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นทีวีจอใหญ่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยผมจะเอาไว้ติดเป็นงานหินอ่อนนะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเป็นงานระแนงไม้ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นงานลิ้นชัก แล้วก็ด้านบนจะเป็นที่เก็บของ แล้วก็จะเป็นงานระบบของงานแอร์นะครับ ซ้ายขวาเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นช่องใหญ่กับช่องเล็กประมาณนี้นะครับ ของเดิมโครงการเนี่ยเขาจะให้เป็นทางเชื่อมไปให้มันไปหาห้องกินข้าวนะครับ แต่ว่างานนี้เนี่ยผมคุยกับลูกค้าว่าการใช้งานแอร์หรืออะไรเงี้ยมันจะเปลืองนะครับ ก็เลยเดี๋ยวทำเป็นบานเปิดนะครับสองข้างก็คือปิดไปแยกเป็นห้องๆ แล้วก็สามารถเปิดเชื่อมต่อกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของห้องกินข้าวกันต่อนะครับ เมื่อผมเข้ามาจากห้องรับแขกนะครับ โซนนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโซนครัว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่กินข้าวนะครับ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวยาวเลยนะครับ ข้างบนก็จะมีไฟห้อยประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตู้วางทีวีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างล่างเป็นที่เก็บของทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีทีวีอยู่ตรงกลาง เวลานั่งทานข้าวก็สามารถมองทีวีตรงนี้ได้ ส่วนด้านขวามือผมเนี่ยก็จะเป็นตู้โชว์นะครับ ข้างล่างเป็นที่เก็บของส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นชั้นโชว์มีไฟ LED แล้วก็จะมีแอร์ที่เป็นงานระบบแอร์อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ บ้านนี้นะครับลูกค้าให้ผมดูแลนะครับทางบ้านแต่ว่าจะยกเว้นห้องน้ำนะครับที่ทาง SCG เป็นคนดูแล เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนชั้นหนึ่งตรงนี้กันต่อนะครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งที่ลูกค้าต้องการให้เป็นห้องนอนของพ่อกับแม่นะครับ ตรงนี้เป็นหัวเตียงนะครับ หัวเตียงเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีหน้าต่างสองข้าง ซึ่งผมก็ยังคงหน้าต่างเดิมไว้อยู่ให้ใช้งานได้นะครับ ผมจะทำเป็นบานเลื่อนเปิดปิดเพื่อปิดช่องแสงเวลานอนนะครับ หัวเตียงเนี่ยจะเห็นว่ามีคิ้วนะครับ จะเป็นการทำสี แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นการติดลามิเนตลายไม้นะครับ ด้านหลังผมจะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ก่อนเข้าไปในห้องน้ำตรงนี้เนาะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทำงานนะครับ ที่เป็นโต๊ะลอยตัว ก็หลักๆฟังก์ชันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างบนกันต่อนะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปชมด้านบนนะครับ ผมพามาทำความรู้จักกับวัสดุที่ผมใช้ในงานนี้ก่อนนะครับ วัสดุที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นไม้กันชื้น HMR นะครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือ High Moisture Resistant Board นะครับ แผ่นใยไม้อัดทนความชื้น ผมใช้ HMR เกรดที่ดีที่สุดจาก Agro Fiber นะครับ งานหลังๆเนี่ยผมจะเริ่มเปลี่ยนจากไม้อัดมาเป็นไม้ HMR แล้วนะครับ เรามาดูกันว่า HMR เนี่ยมันจะดีกว่าไม้อัดหรือว่ามันเป็นยังไงนะครับ HMR เนี่ยข้อดีของมันก็คือผิวมันเรียบเนียนนะครับกว่าไม้อัด เวลาเราพ่นสีหรือเราจะติดลามิเนตเนี่ยมันจะเรียบเนียนกว่าไม้อัดนะครับ แล้วก็ HMR อีกอันหนึงนะครับ แผ่นมันเนี่ยมันจะเต็มมิลกว่าไม้อัดนะครับ ถ้าสมมุติยกตัวอย่างเป็นไม้ 4 มิลนะครับ ถ้าเป็นไม้อัดเนี่ยบางทีมันจะเหลือ 3 มิลนิดๆนะครับ แต่ว่าเมื่อเราใช้ไม้ HMR เนี่ยมันจะเต็มที่ 4 มิลเป๊ะๆเลยนะครับ เมื่อเรามีผิว HMR ที่เรียบเนียนแล้วนะครับ เราไม่ต้องโป๊ที่แผ่นเลยนะครับ เราโป๊เฉพาะรอยต่อ แล้วก็ช่วยประหยัดเวลาช่างให้ทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เมื่อเราเทียบ HMR กับไม้อัดแล้วนะครับ เราก็ต้องเทียบกับไม้ชนิดอื่นด้วย เช่นไม้ particle หรือไม้ MDF นะครับ ข้อดีของ HMR คือมันจะไม่ยุ่ยแล้วก็ไม่บวม แล้วก็เมื่อเทียบไม้ HMR ของ Agro Fiber กับเจ้าอื่นๆนะครับ ของ Agro Fiber เนี่ยจะมีความหนาแน่นที่สูงที่สุดนะครับ แล้วก็จะความบิดตัวความโก่งงอในแผ่นเนี่ยมันจะน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรายึดติดตัว fitting นะครับ หรือว่าทำโครงสร้างเนี่ยมันจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ไม่หลุดไม่ร่อนง่ายนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับที่เป็นจุดเด่นของ HMR เลยนะครับก็คือตัวนี้มันทนความชื้นสูง เวลาผมใช้ในงานครัวหรืองานห้องน้ำส่วนแห้งนะครับที่มีความชื้นสูงๆเนี่ยก็สามารถใช้ไม้ตัวนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับผมใช้ในงานบิวท์อินที่เป็นด้านนอกที่แบบไม่มีความชื้นเนี่ยก็ยิ่งสบายๆเลย ทั้งเรื่องทนความชื้นและก็เรื่องความแข็งแรงนะครับ ขนาดของไม้ HMR นะครับก็คือจะใกล้เคียงกับขนาดไม้อัดเลยนะครับขนาดจะอยู่ที่ประมาณเมตร23นะครับแล้วก็สูงประมาณ2เมตร45นะครับแล้วก็ที่ผมใช้เนี่ยจะมีหลากหลายขนาดเลยนะครับผมมีใช้ทั้ง4มิล4มิลก็คือผมจะใช้ประกบหน้าหลังนะครับกับโครงไม้ทำเป็นตัวโครงไม้โครงตู้ต่างๆนะครับทำเป็นชั้นต่างๆก็จะใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้แบบ6-9 มิลก็คือจะใช้ในส่วนของหัวเตียงต่างๆนะครับแล้วก็เมื่อเราทำเป็นพวกลิ้นชักหรือบานเปิดเนี่ยผมจะใช้ที่เป็นตัว15 มิลด้วยนะครับทำเป็นลิ้นชักภายในแล้วก็ตัว18 มิลเนี่ยถ้าเป็นหน้าบานเรียบผมก็จะใช้18 มิลตัวเต็มเลยนะครับก็อยู่ที่เราเลือกใช้แล้วล่ะว่าเราจะใช้ความหนาเท่าไหร่กับในส่วนของตู้โซนไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของด้านบนกันต่อนะครับ ผมพาขึ้นมาชั้น2นะครับชั้น2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนทั้งหมด3ห้องก็จะมีห้องนอน master นะครับห้องนอนเล็ก2ห้องส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวแจกจ่ายไปยังห้องต่างๆแล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนรวมพื้นที่อเนกประสงค์นะครับสามารถเอามานั่งดูทีวีนั่งทำงานหรือในอนาคตจะเอาเครื่องฟิตเนสมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับมันดูในส่วนของด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหิ้งพระคุยกับลูกค้าแล้วว่าวางประมาณนี้พอนะครับแล้วก็จะหันหน้าออกนอกตัวบ้านนะครับส่วนตู้ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นตู้เก็บของตู้โชว์แล้วก็จะมีแอร์อยู่ด้านบนนะครับซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นคิ้วนะครับคิ้วตรงนี้ผมล้อมาจากข้างล่างนะครับที่เป็นหลังโซฟานะครับตรงนี้งานดีไซน์ก็จะล้อขึ้นมาถึง double space แล้วก็มาผนังตรงในส่วนของห้องอเนกประสงค์ชั้น2ตรงนี้ด้วยนะครับผมจะมีไฟห้อยที่ห้อยอยู่ตรงกลางด้วยเหมือนเป็นไฮไลท์ของบ้าน ผมพาไปชมในห้องนอนใหญ่กันก่อนนะครับ มาถึงห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่เนี่ยของเดิมเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งเลยนะครับผมได้แบ่งสัดส่วนใหม่ก็คือจะเป็น walk-in closet อยู่หน้าห้องน้ำนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆอยู่3ตู้ด้วยกันก็คือ1 2 แล้วก็3ตรงนี้นะครับก็คือเก็บเสื้อผ้าได้สบายๆเลยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนโซนที่เราเข้าไปในส่วนของห้องนอนแล้วนะครับด้านขวามือผมเนี่ยจะเป็นในส่วนของปลายเตียงก็คือจะมีทีวี ผนังจะเป็นหินอ่อน แล้วก็ด้านตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งหรือเป็นโต๊ะทำงานนะครับ ขวามือผมก็จะเห็นว่ามีหน้าต่างอยู่ ผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับ ผมจะทำเป็นบานเลื่อนสามารถเปิดปิดช่องแสงตรงนี้ได้ ด้านล่างก็จะเป็นตู้ลิ้นชักเป็นอะไรเก็บของ ส่วนด้านหัวเตียงเนี่ยผมก็จะบุเป็นงานผ้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของงานไม้ที่เป็นเบรกที่เป็นสีเข้มนะครับ ตัดให้ห้องดูไม่น่าเบื่อจนเกินไป เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของห้องนอนเล็ก2ห้องของลูกชายกันต่อนะครับ ห้องนอนนี้นะครับเป็นห้องของลูกชายคนโตนะครับ ซึ่งผมคุยคอนเซปต์กับลูกชายคนโตแล้วเขาชอบสีเข้มๆนะครับแบบแมนๆผู้ชายเลยนะครับ จะเป็นโทนสีไม้เข้มหรือเป็นโทนสีเทาเข้มๆเลยนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหัวเตียง หัวเตียงอยู่ตรงนี้นะครับ ผมทำช่องไว้สามารถวางของได้ ด้านบนก็จะเป็นกุเป็นระแนงไม้นะครับ ส่วนซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าที่สามารถเก็บของได้เต็มที่เลย ทั้งราวแขวน จะมีลิ้นชักเก็บกางเกงเก็บอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทำงานลอยตัวนะครับ ซึ่งจะมีตู้โชว์นะครับ แล้วก็จะมีตู้เก็บของอยู่ด้านบน ส่วนหน้าห้องน้ำนะครับ ผมก็จะทำเป็นตู้เต็มตรงนี้เพราะมันพื้นที่เหลือก็คือสามารถเก็บของต่างๆได้ แล้วก็จะมีกระจกบานใหญ่นะครับ อยู่หน้าห้องน้ำเวลาเราอาบน้ำเสร็จก็ออกมาส่องแต่งตัวตรงนี้ได้เลยนะครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้องของน้องชายคนเล็กนะครับที่จะแตกต่างกับห้องของลูกชายคนโตนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องโทนสีที่อ่อนกว่า แล้วก็ใช้ไม้ที่เป็นไม้ที่สีอ่อนกว่านะครับ ฟังก์ชันจริงๆก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ มีหัวเตียงมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะมีแบบตู้โชว์นะครับ มาในส่วนของหัวเตียงนะครับ หัวเตียงงานนี้ผมจะใช้เป็นระแนงไม้นะครับ เพราะฉะนั้นด้านหลังผมเนี่ยผมจะใช้กุความหนาแค่ประมาณ 6 มิลนะครับ แต่เมื่อไหร่งานอื่นนะครับ ผมจะใช้เป็นวอลเปเปอร์หรือทาสีเนี่ยอย่างเดียว ผมจะใช้ความหนาที่เพิ่มขึ้นก็คือความหนา HMR เนี่ยจะเป็น 9 มิลแทนนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ แล้วก็งานดีไซน์แต่ละประเภทนะครับ ด้านขวามือผมก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ฟังก์ชันคล้ายๆกันกับห้องนอนนู้นเลยนะครับ ก็คือจะเป็นราวแขวนแล้วก็มีลิ้นชักเก็บกางเกงนะครับ ด้านหน้าผมเนี่ยก็จะเป็นตู้โชว์ตู้เก็บของ แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานลอยตัวอยู่ตรงนี้ ด้านหลังผมก็จะเป็นในส่วนของไม้ที่เป็นรองรับของกระจกเงาเต็มบานอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Inside Interior The Series EP นี้ที่ผมพามาชมบ้านที่ผมทำภายในร่วมกับ SCG Heim นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สักประมาณ 50% ละทั้งงานผนังงานตู้ก็ลงครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนของงาน 80% หรือว่า 100% กันต่อนะครับของบ้านหลังนี้ ใครสนใจไม้กันชื้น HMR นะครับของ Agro Fiber เพิ่มเติมนะครับ เข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์หรือว่า Facebook นะครับ ผมมีทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ description ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปแนวนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Ballsilver Interior and Design แล้ว EP หน้าผมจะพาไปชมงานบ้านงานคอนโด หรืองานก่อสร้างที่กำลังทำอยู่นะครับ ตามผมไปชมใน EP หน้าขอบคุณครับ